สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพามาทำข้าวมันไก่กันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสะโพกไก่ค่ะ แล้วก็เลือดไก่ แล้วก็ตับไก่ค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะ นี่คุณแม่ก็ใส่ใบเตยลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงนะคะ นี่คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลย แล้วจากนั้นก็มาด้วยสะโพกไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสองชิ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลือดไก่และตับไก่นะคะ ตามมาด้วยเลย แล้วจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะต้มให้ไก่สุกเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำกระเทียมดองกันนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ นี่คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะเอาฟองสีขาวๆออกค่ะ เพราะว่าฟองสีขาวๆนะคะ จะทำให้ไก่ค่ะคาวค่ะ นี่คุณแม่ก็ตักฟองสีขาวออกไปเลย ไม่ให้ฟองสีขาวเหลือเลยนะคะ นี่หลังจากที่คุณแม่เอาฟองสีขาวออกนะคะ ก็ต้มให้ไก่สุกเลยค่ะ หลังจากที่ไก่สุกนะคะ คุณแม่ก็จะเอามาแช่ในน้ำเย็นค่ะ เอาสองชิ้นมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ นี่นี่คุณแม่ก็ตักมาแช่น้ำเย็นเลยค่ะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่หนังไก่นะคะ เพื่อเอามันไก่กันค่ะ อันนี้แล้วก็จะเอาได้ไปเอาหุงข้าวนะคะ คุณแม่ก็ตักหนังไก่ออกค่ะ หลังจากที่ได้มันไก่แล้วนะคะ คุณแม่ก็ใส่หอมแล้วก็ขิงลงไปค่ะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ อันนี้ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คุณแม่ก็มาผัดผัดคนๆนะคะ นี่คุณแม่บอกว่าต้องให้สีมันขุ่นๆก่อนค่ะ ถึงจะตักเอาไปใส่หม้อได้นะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ผัดผัดคนๆไปเรื่อยๆ จนสีเป็นแบบนี้แล้วค่ะ คุณแม่ก็จะมาตักใส่หม้อหุงข้าวกันค่ะ นี่คุณแม่ก็ตักใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ นี่ตักลงไปเลยตักให้หมดเลยนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะเอามาใส่หม้อหุงข้าวกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ แล้วก็หุงได้เลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะมาทำน้ำจิ้มไก่นะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ตำอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ตามน้ำส้มสายชูค่ะ นี่แล้วคุณแม่ก็มาคนๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะน้ำจิ้มไก่ของเรานะคะ นี่คุณแม่ก็เตรียมจะทำให้น้องสตางค์กินแล้วค่ะ แล้วเรามาดูข้าวกันนะคะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะโหได้กลิ่นหอมด้วย ขนาดน้องสตางค์กินไปแล้วน้องสตางค์ก็ยังหิวเลย นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะมาใส่ข้าวลงไปค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะมาสับไก่นะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินกันค่ะ